ราศีธนู การงานถ้าเคยมีปัญหา เดือนนี้ปัญหาจะหมดไป หายทุกข์ หายเครียด ชีวิตการงานราบรื่น การเงินก็ราบรื่น เป็นสุขสมหวังพรั่งพร้อม ได้ท่องเที่ยวเดินทาง เป็นอิสระเสรี ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าวนกลับมาหา มีการขอโทษและการให้อภัย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ปรับจูนกันใหม่ ที่เขาเคยทำผิดไป เขาอยากขอโทษ และสัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นเพื่อคุณ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว จากที่เคยมีตัวตนสูงด้วยกันทั้งคู่ ไม่ยอมกันเลย เดือนนี้เขาจะยอมมากขึ้น ถ้าเขาเคยทำผิด ก็จะยอมลดทิฐิมานะ เพื่อขอโทษคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนเมษายนปี 2566 ของชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ โดยจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายดวงค่ะ ซึ่งท่านที่ไม่ได้ทราบลัคนา เพราะว่าไม่มีเวลาเกิดนะคะ ทราบแต่วันเดือนปีเกิดเนี่ย คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้อิงจากลัคนา ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศี คุณสามารถดูได้ทั้ง2คลิปนะคะ ทั้งคลิปนี้ซึ่งเป็นดวงที่อิงจากราศี แล้วก็มีคลิปแยกไว้ต่างหาก ซึ่งเป็นดวงที่อิงจากลัคนาค่ะลัคนาและราศีต่างกันอย่างไรจริงๆก็ดูได้ทั้งสองแบบค่ะ เวลาดูดวงส่วนตัวเกดก็จะดูทั้งลัคนาและราศี แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน คือคุณไม่ได้มีเวลาเกิดมา มันก็จะหาลัคนาไม่ได้ เราก็จะดูจากราศีและไพ่เป็นหลักได้นะคะ แล้วก็ดูการความสัมพันธ์ของดวงดาวได้บ้าง โดยที่ไม่ได้ใช้ลัคนาก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีข้อมูลครบถ้วน มันก็จะได้ละเอียดกว่า ถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วน มันก็ดูได้เหมือนกัน แต่คำตอบอาจจะไม่ละเอียดเท่าอย่างไรก็ตามมันก็จะต้องมีข้อจำกัดสำหรับบางท่านที่คุณไม่มีเวลาเกิดจริงๆนะคะ คุณก็สามารถดูดวงโดยอิงจากราศีเนี่ยเอาไว้เป็นแนวทางกว้างๆได้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ สามารถเข้ามาถามกันได้ใน LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินก่อนเลยนะคะ ไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่แห่งความเครียดก็จริงอยู่ แต่มีไพ่ของการควบคุมอุปสรรคปัญหาได้ แก้ไขปัญหาได้เก่ง ดังนั้นในช่วงปลายเดือนที่แล้ว หรือต้นเดือนนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาทางด้านการงาน มาให้คุณได้แก้ไขฝ่าฟันบ้าง แต่คุณจะแก้ไขฝ่าฟันได้ดี แล้วหลังจากนั้นปัญหาก็จะหมดไป คุณได้ไพ่ของคนชิลๆด้วย ก็ไม่ได้เครียดกับปัญหาเท่าไหร่ ไพ่บุคลิกภาพของคุณก็ยังได้ไพ่ของผู้วิเศษนั่นแปลว่าเป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถสูง พร้อมที่จะเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แถมยังได้ไพ่ราชาถือดาบ นี่คือไพ่ของคนที่มีศักยภาพสูงในการแก้ไขปัญหา ดังนั้นปัญหาที่เข้ามาอาจจะทำให้เครียดหน่อย แต่คุณก็รู้ในใจของคุณอยู่ว่าคุณสามารถแก้ไขจัดการได้หมด ทุกคนค่อนข้างจะหวังพึ่งคุณนะคะ เพราะว่าเจ้านายเนี่ยได้ไพ่เด็ก ในขณะที่ไพ่ที่ติดตัวคุณได้ไพ่ราชา นั่นแปลว่าเจ้านายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับคุณเท่าไหร่ ก็คือให้คุณแก้ไขจัดการปัญหาไปเอง ข้อดีก็คือคุณมีอำนาจสูงสุดในการที่จะแก้ไขปัญหา ข้อเสียคือเจ้านายไม่ค่อยช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาเท่าไหร่ แต่เขาไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกลียดชังอะไรด้วย เพียงแต่เขาเห็นว่าคุณเก่ง ดังนั้นเขาก็จะเอาใจไปทำอย่างอื่น ไปทำงานอย่างอื่นมากกว่า ปล่อยให้คุณแก้ไขการงานของคุณไปเอง แต่ถ้ามีปัญหาอะไรคับข้องใจอะไรสามารถเดินเข้าไปคุยกับนายได้ นายไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณนะคะ แล้วจริงๆก็ดูว่าคุณไม่น่าจะมีปัญหาที่จะต้องเดินเข้าหานายด้วยซ้ำน่าจะแก้ไขปัญหาเองได้หมดทุกอย่างค่ะ เพื่อนร่วมงานก็ได้ไพ่เด็ก นั่นแปลว่าเพื่อนร่วมงานก็หวังพึ่งคุณเหมือนกัน ให้คุณเป็นผู้นำให้คุณนำทีมเพื่อจะไปสู่จุดของการแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีด้วย ลูกน้องอาจจะมีดื้อบ้างบางคนอาจจะมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคุณบ้าง แต่พอคุณอธิบาย พอคุณใจเย็น นำพวกเขาไปสู่ direction ที่ถูกต้อง direction ที่คุณคิดว่ามันถูกต้องกว่าเนี่ย เขาก็จะเชื่อ เขาก็จะทำตามคุณในที่สุด ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถควบคุมได้ ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนยาวไปจนถึงตลอดสิ้นเดือนเลยเนี่ย เป็นชีวิตการงานที่มีความสุขสมหวังดีมาก ทำงานอะไรก็สำเร็จ งานทุกอย่างราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี อาจจะมีการเฉลิมฉลองด้วยซ้ำ เพราะว่ามีชิ้นงานที่ประสบความสำเร็จและอาจจะได้รับคำชมจากลูกค้า หรือเจ้านายใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะส่ง gift voucher ส่งของรางวัลอะไรดีๆมาให้กับความสำเร็จตรงนี้ โปรเจกต์ที่อยู่ในมือจะทำสำเร็จได้หมด แล้วก็ลูกทีมหรือว่าเพื่อนร่วมทีมก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมเฉลิมฉลองกับคุณด้วย เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในการทำงาน และเนื่องจากว่าการงานปัญหาก็แก้หมด จึงไม่ได้มีงานยุ่งเหยิงอะไร ยังมีเวลาที่คุณอาจจะได้พักร้อน ลาไปท่องเที่ยวเดินทาง ไพ่ของการเดินทางขึ้นก็สวย แล้วก็ขึ้นในตำแหน่งที่ทำให้คุณมีความสุขด้วย ดังนั้นจะมีการเดินทางไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปทำงานด้วยท่องเที่ยวด้วย พร้อมๆกันก็ได้ แต่จะเป็นทริปที่ดี เป็นทริปที่ทำให้คุณได้ชาร์จแบตทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นในการกลับมาทำงาน เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มีการเงินที่เข้ามาอย่างเป็นปกติสุขดี รายจ่ายก็ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกอะไรมากนัก เป็นช่วงเวลาที่เก็บเงินได้ดีด้วย ถ้าจะเก็บเงินไม่อยู่ก็อาจจะเป็นเพราะคุณเอาเงินไปใช้ในการท่องเที่ยวเดินทางเท่านั้นเอง หรืออาจจะมีภาษีสังคมหน่อยเท่านั้นเอง เพราะว่าเดือนนี้มีเรื่องของการท่องเที่ยว มีเรื่องของการปาร์ตี้สังสรรค์ พบปะผู้คน พบเจอครอบครัวและอาจจะต้องใช้เงินหน่อย แต่เป็นการใช้เงินที่มีความสุข คนรอบข้างคุณก็มีความสุขเป็นช่วงเดือนดีๆค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีโอกาสที่คนรักเก่าจะวนกลับมาใหม่ และจะเป็นการวนกลับมาเพื่อที่จะทำให้มันดี เพื่อที่จะทำให้มันถูกต้อง ถ้าเคยทำผิดอะไรไปก็อยากจะกลับมาขอโทษ จริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะหายโกรธไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้กำลังมีความสุขกับชีวิตการงานการเงิน ก็ไม่ได้คิดผูกใจเจ็บหรือแค้นเคืองอะไรคนรักเก่า เพราะฉะนั้นพอเขากลับมา คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย แต่ถ้าเขากลับมาเพื่อขอเริ่มใหม่ไม่ใช่กลับมาเพื่อขอให้คุณให้อภัยเฉยๆ เพราะเขารู้สึกผิดเนี่ยนะคะ การเริ่มต้นใหม่อาจจะยากสักหน่อย เพราะพื้นฐานของคุณ คุณยังรู้สึกอยู่เลยว่าเขาคงดีไม่ได้ คือกลับมาขอโทษ แต่ถ้าให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง แก้ไขนิสัยเสียๆ หรืออะไรก็ตามที่เคยทำให้คุณทั้งคู่ขัดแย้งกันมาตอนที่คบหากันเนี่ย คุณไม่คิดว่ามันจะแก้ไขได้ แล้วคุณก็ค่อนข้างจะมีความสุขกับการเป็นโสดและสงบและนะ ปล่อยวางเรื่องความรักไปแล้ว ปล่อยวางเรื่องเขาไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ได้โกรธแล้วมันเลยเป็นการ ขอโทษที่คุณให้อภัยได้ง่ายๆ แต่ถ้าจะกลับมารักกันใหม่ คุณคงยังไม่ให้โอกาสเขาในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะไป enjoy กับการสร้างเงินสร้างรายได้ ไปสนุกกับการทำงาน ไปสนุกกับการเดินทางท่องเที่ยวมากกว่า ถ้าเขาจะกลับมาเพื่อที่จะพร้อมลุย เพื่อที่จะเอาหัวใจคุณกลับคืนไป เพื่อที่จะเป็นคนรักเนี่ย คุณน่าจะปิดประตู ยังไม่ให้โอกาส แต่ถ้ากลับมาเพื่อมาเป็นเพื่อน อันเนี้ยได้ คุณรับเขาที่จะให้เป็นเพื่อนไปก่อนส่วนในเรื่องของการจะกลับมาสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนได้ไหม คุณไม่ถึงขั้นที่จะปฏิเสธเขาแบบตอกหน้ากลับไปขนาดนั้น แต่คุณบอกว่าตอนนี้ให้ได้แค่ความเป็นเพื่อน ก็ต้องดูพฤติกรรมกันต่อไป แต่คุณไม่เร่งไม่รีบ แล้วก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองสำหรับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าจะให้โอกาสเขาทีเดียว ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นโอกาสเดียวของคุณ คุณยังมีโอกาสอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยเขาจะต้องวิ่งตามคุณค่อนข้างเยอะ แล้วตัวคุณเองก็มีเสน่ห์ด้วยนะคะ ได้ไพ่ราชาถือถ้วยเนี่ย มีคนอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์เยอะแยะ แต่เดือนนี้มันก็จบด้วยไพ่โสด ไพ่ในใจลึกๆของคุณก็ยังเป็นไพ่คนโสด นั่นแปลว่าคุณไม่ได้อีนังขังขอบอะไรกับการเป็นโสด ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อน ก็มีความสุขดี เป็นโสดแบบนี้ แล้วมีคนเข้ามาจีบ มีคนอยากมาสานสัมพันธ์ก็สนุกดี คุณก็คบก็คุยกับทุกคนแบบเพื่อนรวมถึงคนรักเก่าด้วย คุณก็ให้โอกาสเขาในแง่ของการเป็นเพื่อน แต่ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องความรัก เดือนนี้คุณยังไม่ต้องการ คุณขอมีความสุขกับตัวเองของคุณไปก่อนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ก่อนหน้านี้ถ้าเขาเคยทำให้คุณขัดอกขัดใจไม่พออกไม่พอใจอะไรก็ตาม เดือนนี้เขาจะรู้ตัว คือบางทีเขาอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่เดือนนี้จะรู้ตัวและจะทำให้มันดีขึ้น มีภาพไพ่ของการโรแมนติกหวานแหวว มีภาพไพ่ของการขอเริ่มใหม่ ตัวคุณจริงๆก็รอคอย ไม่ใช่ปิดประตูตายไม่พอใจแล้วก็อยากที่จะเลิกคุยไม่ถึงขั้นนั้น คุณก็รอคอยให้เขามาทำดี ให้เขามาง้อ ให้เขามาแก้ตัวอยู่เหมือนกัน ซึ่งเดือนนี้เขาก็จะทำได้ดีทีเดียว มีภาพไพ่10ถ้วยขึ้นมาแล้ว ก็เป็นไพ่ของความรักที่จัดเต็ม ดังนั้นถ้าเขาเคยเหลวไหลวอกแวกอะไรไปบ้าง หรือว่าอาจจะเคยมาหายหายไปบ้าง ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขาทวีตคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเขาก็รู้ตัวแล้วด้วยว่าเขาขาดคุณไม่ได้ ทำให้เขากลับมาทำดี และจะทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป ในช่วงปลายปลายเดือนก็จะเห็นความพยายามของเขามากขึ้นไปอีก ตัวคุณเองเนี่ยอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ เป็นฝ่ายเขาที่วิ่งมาหาที่วิ่งตามคุณ แต่ใจจริงลึกๆของคุณนะก็แอบมีความรู้สึกดีแหละ ที่เขาทำดีมากขึ้น แต่คุณไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ เดือนนี้เนี่ยวางฟอร์มนะคะ ค่อนข้างจะเก๊กทีเดียวนะสำหรับตัวคุณนะ คือเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วก็แอบชอบใจอยู่แหละกับการทำดีของเขาในช่วงเดือนนี้ ระมัดระวังบุคคลที่3นะคะที่จะเข้ามาแทรกแซงหน่อยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคน อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนในที่ทำงาน สังคมเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม ที่อาจจะจับจ้องความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่ คือเดือนนี้เขาค่อนข้างจะทำให้มันชัดเจนทีเดียวว่าเขาเนี่ยกำลังสานสัมพันธ์กับคุณอยู่กำลังคุยกับคุณอยู่ ซึ่งคนรอบข้างเนี่ยก็คอยลอบสังเกตการอยู่ ทีนี้ถ้าไพ่มาเป็นแบบนี้นั่นแปลว่าความรักของคุณมันยังไม่มั่นคงกันมากพอ ถ้าคนรอบข้างรู้เยอะบางทีมันอาจจะทำให้อะไรที่มันกำลังจะดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะแตกสลายได้ ดังนั้นพยายามอย่าให้คนรอบข้างรู้ไปก่อนในช่วงนี้คบกัน2คน คุยกัน2คน ปรับจูนกัน2คนก่อน อย่าเพิ่งบอกใคร อย่าเพิ่งเอิกกระเริกนะคะ เพราะว่าคนรอบข้างจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความรักมันเปราะบางได้แต่ถ้าคุณทั้งคู่มีแค่กันและกันนะพยายามปรับจูนเข้าหากันด้วยกันทั้งสองคนด้วยกันทั้งคู่เนี่ยไพ่ของการปรับจูนขึ้นในตำแหน่งสำคัญ ก็คือเดือนนี้เขามาขอโทษและคุณก็ให้อภัย แล้วก็ในช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณอาจจะทำให้เขารับรู้มากขึ้นว่าคุณก็ appreciate นะที่เขามาขอโทษ ที่เขามาทำดีแบบนี้ แล้วมันจะปรับจูนกันได้ดีมากขึ้น โดยที่ไม่มีคนรอบข้างเข้ามาแทรกแซงความรักความสัมพันธ์ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ก่อนหน้านี้ดูมีทิฏฐิมานะสูงด้วยกันทั้งคู่ โดยเฉพาะทางฝั่งเขาได้ไพ่7ไม้เท้า แปลว่าชอบเอาชนะคะคานคุณ เถียงอะไรกันเขาก็จะเอาชนะไปหมดเลย ซึ่งตัวคุณเนี่ยก็พยายามที่จะควบคุมไม่ให้ปัญหามันบานปลาย บางครั้งคุณก็รู้จักยอมบ้าง แต่บางทียอมมากเกินไปคุณก็เหนื่อย คุณก็เลยนิ่งๆเฉยๆ แล้วก็พอคุณนิ่งๆเฉยๆเนี่ยเขาก็จะทนไม่ได้เหมือนกัน เดือนนี้เขาจะพยายามมากขึ้น จะปรับตัวเข้าหาคุณมากขึ้นจะลดทิฏฐิมานะลงได้เยอะขึ้น ทำให้ความรักมัน smooth มากขึ้น มีความหวานแหววโรแมนติกบ้าง แต่อาจจะไม่มากมายอะไรนักนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการคุยกันด้วยเหตุผล ส่วนใหญ่จะมีพันธะภาระที่ต้องทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงลูกร่วมกัน หรือทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วสามารถคุยกันได้ดี ตรงนี้พอเขาวางทิฏฐิมานะลง คุณก็วางทิฏฐิมานะลงเหมือนกัน แล้วก็สามารถควบคุมอุปสรรคปัญหาทุกอย่างได้ เดือนนี้ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไร ถ้ามีการทำผิดก็จะมีการขอโทษและมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน ความรักอาจจะไม่ได้หวานแหวว แต่มันเห็นความมั่นคงหนักแน่นอยู่ในนั้น และมันเห็นอนาคตที่จะทำให้มันหวานแหววขึ้นได้พอไพ่จบก็เป็นไพ่ถ้วยสวยๆ นั่นแปลว่าพอมันเริ่มเข้าใจกัน พอมันเริ่มวางทิฏฐิมานะด้วยกันทั้งคู่แล้วเนี่ยดำเนินไปเบื้องหน้าเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มมีอะไรหวานๆใส่กันแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไป ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ